เดี๋ยวเพิ่งถามก่อนรู้จักรีวายไหม
ติดตามครับ
นาฬิการีวาย
ช่องครับน้องออนครับ
อ๋อ
เด็กๆที่ไหนคะ
คุ้นๆแบรนด์เนี้ย
นี่ครับ
แต่มันเป็นของที่พี่ใส่แล้ว รังเกียจไหม
ดีใจครับที่น้องออย
ไม่
ราคามันจะอยู่ที่ประมาณอันนี้ให้บอกให้รักษาของนะ18,000แต่พี่ทีเปลี่ยนมาให้หนูแล้ว
ได้ชื่อครับ
ไหน
ค
อะไรของลูก
รับตอนนี้ครับ
ของลูก
เดี๋ยว
ดีใจครับ
หนูเอาตรงๆนะหนูจะไม่กล้าใส่เพราะกลัวมันหายนี่แหละทีนี้
ผมน้องครับครับ
ไม่รู้ไม่หาย
เดี๋ยว
ไม่มันของรี
หรอกรักษา
น้อง
วาย
ดูแล
ออยครับ
นี่นะคะพิธีนะคะ
ดีๆ เป็นของรีวายสวยมาก
โอ้โ
โอ้
ใจดีนะคะแต่หน้าจอมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะพี่ทีไปเปลี่ยนมาให้ละ
หดีใจครับ ดีใจครับ ดีใจนะครับโอ้โห
ดูเป็นไหมลูก
มาต่อย
เก็ตอยู่
สวยมากเลย
มาต่อยลองดู
สวยงามนะครับ
มาต่อย
อ่ะส่วนอันนี้กระเป๋า
คือตอนแรกอ่ะ
นี่ครับ
กระเป๋าลูก
มันจะเป็น
อ่ะไอเดียในฐานะหนูเป็นเด็ก
ครับ
แต่ปกป้อง
ผู้ชาย
เอาอะไรอ่ะ
หนูต้องเสียสละให้พี่เลือก
สิทธิ์ให้หนูนะลูก
อย่า
ก่อนโอเคไหม
เออ
โอเคไหม ต้องรักพี่
นี่นะ
ดีใจครับนี่
ต่อยให้พี่ต่อยเลือกก่อน
ปกป้องสิทธิ์ให้ลูกสาว
ครับ
เร็ว
ตามครับ
ข่อย
ลูกสาว
ครับ
กระเป๋าอันนี้ลูก
หนูนานะคะ
ให้เลือกเหรอ
หนูจะให้น้องเลือกก่อนหรือหนูจะเลือกก่อน
ดีใจครับ เออ
อ่าพี่น้องต้องให้พี่
โอ้ยน่ารักจัง
เสียสละให้
นะครับ
เลยน้องเลือก
น้องเลือกก่อน
อยากได้อันไหน
น้องอะไรครับ
ก่อน เสียสละมากลูก
อันนี้ครับ
นะพี่ต่อย
ค่ะขอบคุณ
พี่ต่อยเลือก
สอง
ครับ
อันที่แพงกว่า
อันให้
ต่อยนะ
ด้วย
ที่อับ
คะ
สวัสดีครับพบกับพ่อมา
น้องครับ
ค่ะ
ต่อย Channel ครับตอนนี้นะครับดีใจครับปลื้ม
ก็ขอบคุณพิธีนะคะที่มอบ
อ้าว
ใจ
ของให้
เอ
มาก
เด็กๆนะ
จีครับ
นะครับเนาะ
คะ
ต่อย
ขอบคุณมากๆนะคะ
ใส่นาฬิกายัง
FC พี่หนูนาซื้อ
อยู่กับพี่นา
เอจีครับ
ของ
อ้าวหลาน
ที่มา
เยอะแยะ
ชายสุดรักจะ
ให้
มากมายเลยนะครับเนาะทุกท่านเนาะ
ไม่มีได้ยังไง
เอาก็มีด้วย
ดีนะครับ
หนูมีด้วยนะคะพิธีใจดีนะคะ
ดีนะครับ ดีใจนะครับที่ให้
เอาน้ำจิ้มคือบอกเอามาล่ะ
ต้องขอขอบ คุณพี่สาวนะครับพี่สาวของเรานะครับเนาะ
โอ้โหไอเดียก็มีนาฬิกา
นาลีครับ โอ้โหนี่ครับดีใจครับดีใจด้วยครับ
นะคะ
ได้ทั้งสองเลยนะคะโอ้ยน้องสาย
นาลีครับ
นี่นะคะ
ก็ได้
แม่มาต่อยหลังเรือนไหน
โอ้
สะท้อนแสงราศีจับเลยนะคะ
ยงานครับนานครับ มีจัดครับอันนี้
พี่หนูนา
จัดลูกครับ
ขอบคุณครับลูก
พี่ทีนะครับ
เอาเหลือนิดๆค่ะ
ซื้อให้นะครับเนาะ
เอาเก็บกล่อง
ครับ
เอาเข้าร่มเข้าร่ม
ไว้ลูกด้วยแล้วก็
นั่นแหละเป็นเด็กดีนะลูกนะ
ไป 30
ครับสวัสดีครับสองคน
ก็
ค่ะ
ครับ
ปลื้มใจมากครับ
ของขวัญจากเด็กๆนะคะ
ได้ทั้งครอบครัว
ปลื้มใจมากครับวันนี้
ก็
เลยเดี๋ยวไปเอาน้ำ
นะครับเนาะ
ไหนลอง
จิ้ม
สองคนครับ
สะพายกระเป๋าสิ
เลยนะคะ เอาลองกระเป๋าลอง
ไหนขอดูกระเป๋า
โอ้
กระเป๋า
ในวันนี้
หน่อย
ดูราคาด้วยนะ
นะครับเนาะ
1,900
พวกเราก็จะไม่ลืมพระคุณนะครับไม่ลืมพระคุณนะครับเนาะ
อ่ะไหน
นี่ครับ
ไหนของไอเดียเท่าไหร่โชว์แม่สิ
ถ่ายรูปหน่อยสิลูก
โอ้ยเดียเท่าไหร่
อะไรครับราคาครับ
เอานาฬิกาโชว์ด้วย
ให้แม่ดูสิ
อ๋อน่ารักมาก
ของไอเดียกระเป๋ามูลค่าราคา
น้ำจิ้มได้ล่ะ
ทำเด้เอามาเลย
ไล่แมลงวันด้วยลูก
ของไอเดีย 2,290
โอ้
ราคา 2,050ครับ
90นะคะ นาฬิกาอีก
ช่วยครับ
นาฬิกาของไอเดียแม่ยืมหน่อยนะลูก
ของพี่ต่อยอยู่ที่เท่าไหร่อะนะ
ไปครับเป้าครับ
ของมาต่อยเท่าไหร่
เป้าครับเท่าไหร่
ของมาต่อยน่าจะ 1,600มั้งอันนี้
ของป้าต่อย
โอ้
1,300
1,000 โอ้1,000เท่าไหร่ค้รับ
โอ ไอเดียเลือกเป็นอีกต่างหา
ดูแลดีๆนะลูกดูแลรักษาของดีๆ
ต่อยบอกว่าคืนนี้ต่อยจะเปลี่ยน
เออ
ค่ะ
ดีใจนะครับ
โชว์หน่อยค่ะ
ด้วยความหาที่แกะนะตอนนี้
เอาไว้ใส่สะพายข้างหน้าลูกนะให้แม่
ค่ะก็
เห็นครับตอนนี้ครับ
ฝากให้
เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะนี่นะคะ
เอากินได้ไหม
โอ้ป้าย โชว์ป้ายลูกโชว์ป้าย
น้องๆ
ต้องรอให้ท่านประธานมาเปิดพิธี
ดีใจด้วยนะคะแม่มาตอย
ค่ะขอบคุณนะคะ
ท่านประธานกำลังยุ่งค่ะเปิดพิธียังไม่ได้
เก็บของให้ลูกได้ด้วย
ค่ะ
ใส่ตลอดเลยนะรีวายห้ามถอดนะดำน้ำได้นะ
พูดไม่ถูกครับพูดไม่ออกครับ
ดำน้ำ
ปลื้มใจมากเลยครับ
ดำน้ำได้กี่
ครอบครัวของเรา
ติดตามติดแชร์ติดตามเราช่องทางต่อนะครับ